สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ที่ 16 ถึง 20 ตุลาคมครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับฝั่งขึ้นมีการนับ wave 4 ครั้งเอาไว้นะครับฝั่งลงนับ wave 0นั่นแปลว่าฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะคราวนี้ การนับ wave ถัดไปคือนับ wave 5นะครับ wave 5จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับก็ต่อเมื่อปิดสูงเกิน wave 0นี่แหละก็เมื่อเห็นขึ้นสูงเกิน 898.9 เดี๋ยวมันจะขึ้นเลข 5 มานะครับส่วนความเสี่ยงของคนเล่น long นะครับนะก็ยังคงอยู่ที่เดิมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ความเสี่ยงของ wave 4อยู่ที่ wave 2นั่นแปลว่า wave 2อยู่ใกล้ wave 0อยู่แล้วนะครับงั้นคุณก็มัดแนวรับแข็งๆเลยนะครับสัปดาห์หน้าครับความเสี่ยงของคนเล่นฝั่ง long ยังคงที่อยู่ที่ฐาน wave 0ครับนั่นอยู่ที่86นั่นอยู่ที่868นะครับจนถึง872จดไหมนะครับ868ถึง7872นะก็คือ low ของ wave 0นี่นะครับนะ ไม่ว่าจะเหวี่ยงมายังไงก็ตามครับห้ามปิดหลุดโซนแนวรับนี้เด็ดขาดนะครับ ตามนี้นะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าขึ้นเลข5แล้วสมมติขึ้นเลข5แล้วนะครับก็สามารถใช้ฐานของ wave 4นะครับเป็นแนวที่ห้ามหลุดได้แต่ต้องเห็นเลข5ก่อนนะครับถึงจะใช้เลข4 refer ได้เนาะอ่ะโอเคงั้นก็ฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่านะครับไปลุ้นให้เกิด wave 5จะได้ขยับแนว trailing ขึ้นมาเป็นฐานของ wave 4ประมาณนี้ส่วนคนจะเล่นฝั่ง short รออะไรครับทุกคนรอ wave 5สีเขียว5เขียว0แดงจุดแดงเริ่มคุ้นชินแล้วใช่ไหมครับนะ5เขียวเกิดก่อนนะรอ0แดงจุดแดงนั่นแหละถึงค่อยเล่น short เมื่อ short แล้วก็ stop loss ห้ามปิดสูงเกิน high เดิมนะครับแผนประมาณนี้สวัสดีครับ ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัว TFEX นะครับ TFEX สัปดาห์ที่แล้วครับจบไปตรงนี้ภาพบริเวณนี้นะครับบอกว่า TFEX ครับมีการนับฝั่งขึ้นค้างเอาไว้มากกว่านะครับงั้นฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่านะครับแนวรับสำคัญที่ห้ามหลุดของการนับฝั่งขึ้นนะครับจะอยู่ที่ฐานของบริเวณ wave 2ถึงบริเวณ wave 0ตรงนี้นะครับซึ่งจะอยู่ที่ราวๆสัก867นะครับไปจนถึง872นะครับอันนี้คือฐานของ0กับ2นะคราวนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเราอยากเห็น wave 5นั่นเองครับถ้าเราเห็น wave 5นะครับนะเราสามารถที่จะขยับนะครับฐานของจุด stop loss นะครับจากเดิม0กับ2เนี่ยเป็นฐานของ wave 4ได้นะครับงั้นพอเห็นเลข5เสร็จปุ๊บคุณก็เอา จุด exit ขยับเป็นเลข4เลยนะครับแต่เลข4กับเลข2เลข0เนี่ยมันไม่ได้ห่างอะไรกันมากนะครับนะงั้นก็จุด exit ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นักนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องกลับหน้าเล่นเป็นฝั่ง short ครับพอมันครบเงื่อนไขฝั่ง short ตรงที่เกิด5เขียว0แดงจุดแดงจะได้ไหมครับ0แดงนะมาก่อนอยู่แล้วนะครับนะ5เขียวก็ตามมาที่หลังนะครับแล้วก็ตามมาด้วยจุดแดงตรงนี้นะครับงั้นพอเจอ5เขียว0แดงนะครับจุดแดงนะครับ3อันเนี้ยจะเกิดยังไงก็ได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดครบถ้วนนั่นแสดงว่าคุณต้องย้ายกลับมาเล่นฝั่ง short ในทันทีนะครับตรงนี้นะครับเมื่อเข้าราคาปิดนะครับก็ไหลลงมาประมาณสัก 15-16 จุดโดยประมาณตั้งแต่ confirm เงื่อนไขในฝั่ง short ของรอบใหม่นะครับโอเคครับทุกคนครับคราวนี้เนี่ย ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องมา ออกนะครับโดน stop loss ตรงบริเวณเลข0เลข2เลข4เพราะระบบมันกลับหน้ามาเล่นฝั่ง short คุณก็ได้ exit ก่อนนะครับแล้วก็กลับหน้าเล่นอย่างรวดเร็วนะครับคราวนี้รูปแบบนี้นะครับสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ 24 นะครับถึง 27 ตุลาคมครับคุณคิดว่ารูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นนับ3นะครับฝั่งเอ้ยโทษทีครับฝั่งลงนับ3ฝั่งขึ้นนับหมายเลข5นะครับใครได้เปรียบกว่ากันครับถ้าจะ hold short ต่อไปนะครับแนวต้านตรงไหนต้องห้ามหลุดนะครับถ้าจะกลับมาเล่นฝั่ง long รอบหน้าต้องออกครบเงื่อนไขอะไรบ้างครับผมสามารถที่จะ ทุกคนสามารถที่เข้ามาใช้งาน indicator ได้ฟรีนะครับแล้วก็ฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับ
กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ